สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทายาท ‘ซูโม่ตุ๋ยเป็นถึงนางเอกดังช่องเจ็ดหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับนักแสดงสาวสวยแม็กกี้อาภาภาวิไลบางคนอาจจะทราบกันมาบ้างแล้วว่าสาวแม็กกี้เป็นทายาทของนักแสดงผู้กำกับฝีมือดีอย่างอรุณภาวิไลแต่บางคนก็ยังไม่รู้ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะมองมุมไหนสาวแม็กกี้ก็สวยไปหมดอีกทั้งฝีมือในการแสดงก็ยังดีซึ่งสาวแม็กกี้เองก็มีผลงานมากมายอยู่ในวงการบันเทิงทั้งผลงานภาพยนตร์และนางเอกมิวสิกวิดีโอหลายต่อหลายตัวมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องคนโรคจิตสูบคู่กู้โลกและแจ้งเกิดจากละครแม่ค้าโดยปัจจุบันเธอเป็นที่ฮือฮากับความใจเด็ดในภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยนั่นเองครับและก่อนหน้านี้เป็นคุณพ่อที่ออกตัวว่าห่วงบุตรสาวแม็กกี้อาภาภาวิไลมากมาตลอดสำหรับตุ๋ยอรุณภาวิไลและก่อนหน้านี้พ่อตุ๋ยก็เคยเอ่ยปากอยากให้บุตรสาวมีแฟนเสียทีแล้วโดยได้เผยว่าเรื่องห่วงคงไม่มีสิทธิ์ไปห่วงเขาหรอกเขาเติบโตมากับคุณแม่เราดูแลกันได้แค่ตอนแม็กกี้อายุแค่สิบขวบเองหลังจากนั้นคุณแม่เขาก็ดูแลต่อเราก็ดูแลห่างๆเจอบ่อยนะเดือนละสองครั้งก็นัดกินข้าวกันแต่ถ้าวันสำคัญอย่างวันพ่อวันแม่ก็จะเจอกันอยู่แล้วเขาต้องไปหาคุณย่าคุณปู่เอาเป็นว่าห่วงเขาดีกว่าในเรื่องของว่าเขาจะต้องเป็นคนดีนะเจอเขาเมื่อไหร่ก็จะบอกเขาว่าเป็นคนดีคืออะไรใครแก่กว่าเราเราไหว้หมดเลยคนไร่คนสวนคนใช้ใครแก่กว่าเราเราไหว้หมดงานที่เราทำก็จะราบรื่นสองคืองานที่เขาทำอยู่ตอนนี้คือสิ่งที่น่าภูมิใจพ่อภูมิใจในตัวบุตรแต่มันพยุงอยู่ยากฉะนั้นวิธีที่จะทำให้เราอยู่ได้นานก็ต้องมีวิธีของมันก็ต้องกระจายเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลามันสามารถทำให้คนเปลี่ยนได้หมดไม่ว่าใบหน้าวัยงานมันจะไม่มั่นคงสามคือมีแฟนได้แล้วบุตรไม่ได้ห่วงตรงนี้เลยพร้อมหัวเราะมีไปเลยยุคนี้เขาไม่ได้ห้ามนักแสดงสมัยนี้เขามีบุตรสามคนแล้วเขายังเป็นนางเอกกันได้อยู่เลยมีก็มีไปเลยแต่แม่เขาก็ห่วงมากก็บอกบุตรไว้อย่างหนึ่งบางทีได้แฟนรวยมากๆบางทีมันก็ไม่ได้มีความสุขเลยบางทีอาจจะเป็นทาสเขาไปชั่วชีวิตสู้เลือกแฟนที่เขารักเราเรารักเขาแล้วเติบโตไปด้วยกันไม่ต้องรวยมากไม่ต้องจนมากดีกว่าผมบอกบุตรอย่างนี้เลยเอาเป็นว่ามันควรจะมีได้แล้วแหละพร้อมหัวเราะแต่แม่เขากันเหลือเกินอย่าไปเชื่อแม่เยอะผมเป็นฝ่ายต่อต้านแม่เขาแต่แม่เขาก็มีเหตุผลของเขาถามว่าบุตรมาปรึกษาไหมอาจจะมีหนุ่มมาจีบแต่ไม่กล้าบอกแม่ เจ้าตัวตอบว่ายังนะยังไม่เห็นนะ พูดพร้อมหัวเราะว่าเขาก็ไปอยู่กับทอมเยอะ ไปรับปริญญานี่ทอมทั้งนั้น พร้อมลั่นว่าไม่ติดหากบุตรอยากคบทอม เชื่อในที่สุดบุตรจะรู้เองต้องมีบุตรและทอมมีบุตรให้ไม่ได้ ถ้าเป็นความสุขของเขาแล้วเขาเป็นเพื่อนกันมันน่ารัก ทอมเวลาที่ดูแลแล้วดูแลดีมาก ขับรถให้หูยผู้ชายมันยังไม่ทำให้ขนาดนี้เลย มันให้บุตรเราขับให้ด้วยซ้ำไป แต่ทอมนี่สู้ขับไปถึงเชียงใหม่ก็ขับไปให้แล้วยังขับกลับมาอีก ไม่ใช่ว่าปลอดภัยหรอกทอมก็เป็นเพื่อนกันไง แม็กกี้ในที่สุดเขาก็ต้องรู้ว่าเขาต้องมีบุตรพูดพร้อมหัวเราะอีกว่าทอมมีบุตรให้ไม่ได้หรอก คือจะเป็นผู้ชายหรือทอมโอเคหมดท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ